เบิ่ง หยัง เดี๋ยวพี่น้อง บ่ได้ห่อนะครับเด้อ นี่ขี้เหล็กเบิ่งข้างกันก็มีแต่แนวกินนะพี่น้องเห็นบ่นี่ บักสีดาม่วงเป็นไงมิตร <laughs> บักสีม่วงเป็นได้
200 ต้นพุ่นเนาะ
ได้เป็นหน่วยบ่พี่น้องผมไปเอามาอยู่บ้านนาเอ็ดนะครับ เพราะว่าของเฮามันบ่พอนะครับแล้วเฮาขุดสระ ในช่วงที่หน่อกล้วยเฮาบ่หลายนะครับ เฮาก็ขุดเอาของเฮาคือกันแต่ว่ามันบ่พอนะครับ แต่ว่าโดนนี้นะเกินพอครับสำหรับหน่อกล้วยครับผู้ใดอยากได้นะครับ
ครับลูกข้าวเหนียวบ้านนาอยู่สวน paitoon
มาเบิ่งได้เลยนะครับสวน นะครับ พายังเลาะสวนยามเช้าๆนะครับ อากาศดีๆดินชุ่มๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่นี่นะครับ อยู่สวนเฮาคือเก่านะครับเด้อ ตอนนี้ก็ ครับเตรียมดินเตรียมดอนนะครับปลูกพืชต่างๆอยู่นะครับเด้อ คุณนะครับอันนั้นก็เตรียมปลูกชาแม่นะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเอียงอะ งามเมืองยาบ่พี่น้อง ตัวนี้นะครับ <coughs> เป็นหน่วยเหรอ พี่นี่สามฤดูก็เป็นหน่วย อันนี้เอาตำนี่เด้เม็ด ไถตำนี่เด้ โอ้ย คือบ่ไถมันมนๆดอกก็ ปลูกสามดินเหนียวโลดเอาลงเลย ตามมันดินสูง นะครับเพื่อพื้นถิ่นปลูกนะครับพืชต่างๆสีดุงสีดากับท่านได้แต่งกิ่งอยู่พี่น้อง นี่นะครับ อย่างเลาะ สามฤดูก็ออกหน่วยแล้วนี่สามฤดูนะครับ หมูเปียกหนานะครับหมู นี่หมูงาม น่าจะเป็นงามเมืองยานะครับหมูนี่ มันบ่เสียบดอกพี่น้องงามเมืองยาหน่วยใหญ่ซื่อๆนะครับมันบ่ค่อยเสียบดอก <coughs> อยู่สวนเฮาพี่น้อง กล้วย ต้องได้แต่งกิ่งนะครับ แต่งแล้วก็บดลงนี่เลยนะครับ ใบกุ้งใบกล้วยนะครับตัดลงตัดลงนะครับ จนแดงนะครับ พยุงต้นนี้นะครับใหญ่เอาใหญ่เอาเลย ลงก่อน ต้นพยุงนะครับเด้อนี่ปลูกปีที่แล้วนะครับใหญ่แล้วปีนี้ เนื้อแข็งแล้ว พยุง นี่ครับ สาลูกนี่แหละ บ่ได้ปล่อยน้ำลงก่อนเด้อครับเด้อนี่ สิล้างบ่อทำความสะอาดจักหน่อยนะครับ น้ำบาดาลปิดไว้ไปมิดนี่ เอาเปิดลงทางไหน บ่อใด ลุง อันบ่อนี้บ่ต้องเปิดเด้อนี่ ให้มันแห้งฮอดสงกรานต์เนี่ย จะได้ล้างบ่อ บักสีดา ครับ มันบ่งามดอกพี่น้อง เฮาปลูกธรรมชาตินี่ อันนี้มาแต่งไว้นะครับ เริ่มโป่งแล้วนี่ ขี้เหล็กก็ได้ มันก็ให้น้ำไปวังใดๆนะครับ สีดาก็เริ่มโป่งใบใหม่แล้วนะครับ พุ่ง ตัดแกงกิ่งเขานะครับ ทางพุ้นกำลังพุ้นแล้วครับ ปลูกแตงโม แตงโมอ่อน ถั่วพุ่ม นี่ก็ขี้เหล็กเขานะครับ นี่กำลังปลูกงามๆนะครับ เห็นบ่ ผมมาแต่งไว้นะครับ นี่ แต่งแป๊บเดียวฝนก็ลงมานะครับ นี่ คราวเดียวเลยนะครับ บักสีดงสีดา นี่เบิดแล้วครับ มาเดี๋ยว ฉี่งัวฉี่ควายมาใส่นะครับ แต่ง บ่ได้ห่อนะครับเด้อ บ่ค่อยได้ห่อดอก ลุงเขานะครับ ตัวเนียนๆด้วย จ้ะ กิมจู ลูกงามๆ มันหักตัวนะครับ นี่บ่ห่อที่เน่าที่แล้วพี่น้อง ปลูกทิ้งไว้นะครับเด้อ อย่างละนิดอย่างละหน่อย บ่ได้ว่าปลูกหลายนะครับ บ่ได้ว่าปลูกหลายนะครับ ผักสีดาผม มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ บักพร้าวก็จักพุ้นล่ะครับ อีกจักหน่อยพุ้นติ จึงสิเป็นหน่วย ขี้เหล็กนะเบิ่ง คราวเดียว เอา หนีบทิ้งไว้ก่อน คราวเดียวแก่แล้ว เบิ่ง ขี้เหล็กนี่ก็ปลูกเล่นๆ ทิ้งๆ นะครับ บ่ได้ว่าตั้งใจปลูก เพาะ ผมเพาะ เอามาเพาะเมล็ด แล้วก็มาเหน็บๆ ไว้นะครับ ยามดินชุ่มๆ นะครับ สีดาเฮา กำลังแตก พี่ มีหลายโพดครับ บักสีดา แต่ก่อนนั้นตัดหญ้านะ ไปให้งัวนะครับ แถวนี้ ผมก็เลยเปลี่ยนแนวคิด เอามาปลูกต้นไม้ดีกว่านะครับ นี่ก็ได้จั่งที่เห็นนี่ครับ แต่ก่อนผมปล่อยร่องกลางแล้วปลูกด้านข้างสองฝั่งนะครับเด้อ ทั้งกล้วยทั้งบักพร้าวนี่แหละ แล้วก็ไม้ยืนต้นนะครับ แล้วเขาก็เลยร่องกลางนะครับ มันคือเศษไงแท้ ผมก็เลยเอามาปลูกบักสีดา แม่เบิ่ง อิหยังเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ห่อนะครับเด้อ นี่ขี้เหล็ก เบิ่ง ข้างกันก็มีแต่แนวกินนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ บักสีดาม่วงเป็นไงมิตร <laughs> บักสีม่วงเป็นได้เป็นหน่วยบ่ บ่ได้แต่งกิ่งมันจักเทื่อ มันต้องหนีบแต่งกิ่งเด้ เออ สีดาม่วงก็มีนะครับเด้อ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กยายสูนบ่เก็บไปแกงนั่นนะ ขี้เหล็กหลายคือหยังนี่ เพื่อมันแตกยอดเต็มอยู่ มันแต่งไว้ แต่ต้นอยู่พุ้นก็บ่อึดเด้ เก็บใส่ถุงไปขายเด้อ ต้มไปขายพร้อมเด้อ กำละ สีดา ทั้งขี้เหล็กทั้งบักสีดาพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นหน่วย แต่งกิ่งให้เขา อันใดมันสิหลายๆ เขาแต่งออกดูครับ มันเป็นหน่วย หนีบกับ หนีบกับโลด อีกจักหน่อยก็เบิดนะครับ สีดา สีดง สีดาเฮา เน่า แต่งออกก่อนพี่น้อง ซ้ำได้แต่ง นี่สิมันหง่าบ่งาม เปลียงอาหารซื่อๆ มื้อใดหง่าบ่งามตัดทิ้งเลยครับ มันเปลียงหัวอาหาร <laughs> เปลียงสารอาหารที่มันจะไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ให้มัน ปลูกหน่วยหลายๆสมบูรณ์ ตัดก็ทิ้งลงโคนต้นมันนี่แหละครับ งาน้อยๆ น้ำเสาอยู่เลยครับเด้อต้น นี่เห็นบ่มันก็ สวยงามนะครับ อันไหนบ่พอเอาไว้เราก็เอาออกโลดพี่น้อง ให้มันขึ้นมาจักหน่อย ขี้เหล็ก กล้วยบักพร้าว สะเดาจืด ไอ้นั่นนะอิหยังก็โอ้ยพะยุงไหหลำ หลายๆ <laughs> ไล่บ่ถึกเพียโอ้ยขี้เหล็ก พี่ อันนั้นก็เดือน4สิทำความสะอาดอยู่นะครับ เฮ้ยจังเสีย เนี่ยบักเขียบหรือเก่าคักนะครับเป็นบักเขียบ โอ้ยขี้เหล็กตัวนี้ ต้องแต่งตั้งแต่ข้างล่างลงไปเลยตัดทิ้งเลยนะครับพี่น้อง นี่มันสูงหลาย นี่เนี่ยจังเสียมันหกนะครับเราต้องแต่งออกเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ มันหกซื่อๆดอกแต่งให้มันขึ้น ให้มันต้นใหญ่ขึ้นจักหน่อย นิดหน่อยบ่ทั้งนั้น กำลังเป็นดอก ปลูกแบบบ่ได้ดูแลเลยนะครับตัวนี้ ปลูกแบบตามมีตามเกิดเลยนะครับ ปลูกแบบตามมาเยี่ยมเขาเอิ้นนะครับ แต่มันก็ดีอยู่เดะล่ะมันก็ปรุงให้เราอยู่ แต่งให้พอเขาได้หายใจจักหน่อยก่อนพี่น้อง พอมีลมหายใจสักหน่อยนึง กับต้นพืชเขาจะได้ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ กล้วยก็ปลูกปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ใหญ่ ออกหมากออกผลให้เฮานะครับ กล้วยก็ได้ บ่แต่งบ่ได้กินนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาอยากขายหน่วยขายหยัง เฮาต้องห่อดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย พวกบักสีดาเนี่ย เฮาต้องห่อนะครับ นี่ก็ฮอยผมรดน้ำแล้วนะครับ เอาโซลาร์เซลล์สูบมารดเลยนะครับ ง่ามันหลาย นี่ออกเลยนะครับ ง่าหน่อยมันหลายโพด เดี๋ยวหน่อยๆ เดี๋ยวน้อยๆนะครับ มันเป็นกิ่งขึ้นมา ไม่ต้องเยอะนะครับ กิ่งก้านสาขาเขา แล้วเขาสิมาแต่งเทิงเองนะครับ เขาแต่งออกโลดนะ พวกนี้ กำลังปลง ถ้าเฮาบ่แต่งมันก็บ่งาม ให้เขาปลงขึ้นมานะครับ อันนี้ซุ่มไปเบิดเลยนะครับ ผมให้ซุ่มฮอด ล้นไปเบิดทุกหม่องเลยนะครับ ได้ฮอดต้นบักพร้าว ได้ทุกสัดส่วนนะครับ เพราะว่าเฮาน้ำราดเอานะครับ ตรงนี้ พอเฮาสูบเห็นบ่ ผมกั้นเป็นนี่ครับ ฝายชะลอน้ำนะครับ นี่ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ทางนี้ก็คือกันนะครับ ก็เป็นฝายชะลอน้ำคือกันนะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นมันก็โตนขาม คือว่ามันค่อยหรือว่ามันแข็งฝั่งหนึ่งนะครับ เพีย เต็ง ก็มีทั้งสองฝั่งนะครับ สระเฮา พี่น้องเบิ่งได้สังเกต เพีย ทางพี้กับฝั่งหนึ่ง ก็ปลูกต้นไม้นะครับ กล้วยไม้ยืนต้น นี่สวยงามนะครับ นี่บักพร้าว เอิ้นกล้วยกำลังขึ้นนะครับ กล้วยเฮา คือกล้วยกะ โอ้ เอามามื้อนั้นบ่แม่น 200 ต้นพุ้นเนาะพี่น้อง ผมไปเอามาอยู่บ้านนาแอดนะครับ เพราะว่าของเฮามันบ่พอนะครับ แล้วเฮาขุดสระในช่วงที่หน่อกล้วยเฮาบ่หลายนะครับ เฮาก็ขุดเอาของเฮาคือกัน แต่ว่ามันบ่พอนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่ะเกินพอครับสำหรับหน่อกล้วย ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ มาเบิ่งได้เลยนะครับ อยู่สวนไพฑูรย์นี่แหละ นี่ครับ กล้วยก็เป็นกล้วยน้ำว้าเฮาธรรมดานะครับพี่น้องเด้อ ครับ สิหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ขึ้นอยู่กับน้ำกับหนองกับการดูแลกับพื้นที่กันนะครับ แต่ว่านี่ก็บ่ได้ถือว่าขี้ร้ายนะครับ หน่วยลูกของเขา บอกสำหรับกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาธรรมดานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นี่นะครับ บัดทีนี้ก็สิแต่งนะครับ แต่งบงแต่งใบเฮาไปนั่นล่ะ ทยอยแต่งเรื่อยๆนะครับ จั่งเสียมันเน่า เห็นบ่ครับ บักพร้าวเฮา เฮาก็หนีบกลับ นี่ก็บักพร้าวนะครับพี่น้อง มันแห้ง มันบ่ค่อยนั่นหรอกครับ มันดินมันบ่รู้เป็นจั่งใดนะครับ เฮาก็ตัดแต่งกิ่งออกจั่งซี้นะครับ นี่ อันนี้มันกรรไกร ถ้ามีดเฮาตัดจ้ำเลยนะครับ ตัวนี้ อุ้ย ตะเคียนทอง ขี้เหล็ก บักสีดา เบิ่งมันหน่วยนั่นแล้วเด้ครับพี่น้อง เบิ่ง ขนาดเฮาบ่ได้ห่อมันก็พอได้กินอยู่เด้อครับ เน่าก็มีนะครับเด้อ ตัวนี้ นี่เห็นบ่ เริ่มเน่า เริ่ม เห็นบ่ ถ้าบ่ห่อมันสิเน่าจั่งซี้แหละครับ สีดามันแฮ่งเฮ็ดเอาใจยากคือหยังดอกสีดา ถ้าเฮาต้องขยันห่อนะครับ ขยันห่อ แต่พูดถึงห่อก็ห่อบ่โดนนะครับ ถึงว่า นี่ มันหกนะครับ เห็นบ่ เฮาต้องแต่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เห็นบ่ หน่วยน้อยๆก็ไข่ละ เด็ดออก แต่งกิ่งเขาเลยนะครับ นี่ ง่ามันหลายนะครับ มันบ่ขึ้นให้เฮาง่ายดอก ผมก็บ่มีเวลาแต่งนะครับ เนี่ย เอาถือโอกาสนี้แต่งไปพร้อมๆกันกับพี่น้องเลยนะครับ แต่งอันง่าน้อยๆเนี่ย แต่งออกเบิดเลยครับ เนี่ย พวกใดง่ามันบ่งาม แต่งออกเบิดเลย จ่งไว้แต่ง่าใหญ่ๆนะครับ ให้มันขึ้นไปข้างเทิง มันสูงขึ้นนะพี่น้องครับ ต้นใหญ่ขึ้น ว่าไง ต้นใหญ่ขึ้น เฮาก็สิได้หน่วยหลายขึ้นนะครับ นี่ นี่นะครับ เรียบร้อย ง่าใดมันบ่ดี ตัดมันทิ้งนะครับ มันก็จะได้ปุ๋ยไป กำลังปลูงใบครับ ปลูงใบปลูงหน่วยไป ตัดออกแล้วเนี่ย โอเคนะครับ นี่เห็นปะ สวยงาม พะยูงจั่งซี้เฮาก็แต่งได้กันนะครับเด้อ พะยูง นี่สั้นๆ หนีบลงเป็นปุ๋ยโลด บ่ต้องจ่งไว้ ก็สิได้ลำต้นสูงขึ้นไป นี่เต็มอยู่ครับ บักสีดงสีดาเฮา ปื๊ด หมู่ใดมันว่าง ผมจะบ่ให้ว่าง ผมจะเอาต้นสีดงสีดามาปลูกแซมอีก ก็สิเป็นบักสีดาแหละครับ มาปลูกแซมอีกนะครับ สีดาม่วง เบิ่งบัวพี่น้อง นี่ ตำที่แกงนะครับ ปื๊ดนะครับ บัว เอามาปล่อยแค่บ่กี่กอนะครับ ขึ้น นี่แหละที่ล้างนะครับ ล้างมัน พุ้นนะ คอกเป็ดเฮาเจอลมนะครับ ลงน้ำเฮาต้องล้างนะครับเด้อ บ่ล้างบ่ได้นะครับ ตัวนี้บักสีดา สีดาม่วง เนี่ยหมู่นี่เฮาบ่ได้แต่งเลยนะครับ สีดาม่วง พันธุ์แปลก นี่นะครับ เนี่ยมันต้องได้แต่งนะครับ บักสีดา มันถึงเวลาแต่งแล้ว งาน้อยๆ แน่ๆ นะครับ ขี้ลุงขี้ไล่ ปลูกแต่โดนแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยได้ดูแลนะครับ สีดาม่วงเฮา แต่ว่าก็บ่ตายเด้อครับ เนี่ย สีดาม่วงเฮา เห็นบ่ เป็นหน่วยนะครับ ดกพร้อม สีดาม่วง พี่ พี่ พุ้น หน่วยใหญ่ของเขา อ้อมสาเล่นแก่นนะครับ บักสีดาม่วง นี่ แก่ หลายต้นนะครับ ปลูกหลายๆ ชนิดไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้เดียวทั้งถุงพลาสติกนะครับ เห็นบ่ได้นะครับ พลาสติก ห้ามมีในสวนนะครับ บ่มัก เพราะมันบ่สะอาดตานะครับ นี่ทิ้งเลยครับเนี่ย งาน้อยๆ แน่งหนีบ หนีบออกเบิดเลยนะครับ แต่งเอาไหม ให้มันใหญ่นะครับ นี่มดแดง แบบสวยงามแล้วนะพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้อง เช้านี้กะพาพี่น้องเฮาเก็บเกี่ยวบรรยากาศนะครับ ในสวนเกษตรเฮานะครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนะครับ อย่างละนิดอย่างละน้อยไปนะครับ นี่ ก็พอได้เบิ่งอยู่นะครับ สวนเกษตรเฮาก็ได้ โอเคนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ